ธนาคาร SME D Bank ของเรานะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ประกอบการที่เป็นผู้ประกอบการทำด้านเรื่องของท่องเที่ยว และก็เรื่องของบริการเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับและเราเนี่ยให้ความสำคัญมากเอางี้ครับล่าสุดสิ่งที่เราทำเนี่ยเราใช้ชื่อว่าโครงการว่า Tourism Business นะครับเพราะฉะนั้นโครงการ Tourism Business เนี่ยเราไปทั้งหมดเลยนะฮะทั่วทุกภูมิภาคนะครับแล้ววิธีไปเนี่ยเราไม่ใช่ไปให้แค่ความรู้อย่างเดียวนะฮะเราต้องการให้เขาเนี่ยเกิดการจับคู่กันในระหว่างเชนด้วยกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราให้ความรู้หรือเราต้องการพัฒนาเขาเนี่ยมีตั้งแต่โรงแรม สปา ร้านอาหารรถเช่านะครับแล้วเราก็เชื่อว่าในการสิ่งที่เราทำแบบนี้นอกจากเกิดการ matching กันแล้ว เกิดการถ่ายโอนกันแล้วเนี่ยนะครับยังเกิดเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ไกลๆเพราะเราลงไปทำเรื่องของอัตลักษณ์เรื่องของ Identity ให้กับเขาด้วย ที่สำคัญเราลงไปเนี่ยมันไม่ใช่แค่ลงไปในเรื่องของการทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีศักยภาพในการประกอบการอย่างเดียวนะฮะเราไปเติมเรื่องของการเงินให้กับเขาไปเติมเรื่องของบัญชีนะครับแล้วการแต่งตัวเข้าถึงแหล่งทุนเพื่อในการที่เขาจะ growth มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ธนาคารเนี่ยให้ความสำคัญกับกลุ่มที่เป็นคลัสเตอร์ท่องเที่ยวมากๆครับ จริงๆแล้วเนี่ย motto ธนาคารเนี่ยชัดมากแล้วผมก็ชอบมากนะฮะพี่ผมชอบอะไรไหมฮะเขาบอกว่าความรู้คู่ทุน ทุนคู่พัฒนา ความรู้เนี่ยเราให้ความรู้ครับ เพราะนั้นคือธนาคารเองให้ความรู้ทางด้าน finance แต่เรามีพันธมิตรเยอะแยะเลย พันธมิตรเนี่ยก็มาจับมือกับเราในการให้ความรู้กับ SME พอคุณมีความรู้แล้วคุณมาเติมทุน พอคุณได้ทุนเสร็จปุ๊บเนี่ยทุนคู่กับพัฒนา คือเราไม่ทอดทิ้งนะ ได้ทุนไปแล้วมาจับมือไป เราอยากให้คุณเติบโต ไม่ต้องมาใช้แล้วเนี่ยเติบโตแล้วออกไปหาธนาคารที่ใหญ่กว่านี้ แต่ตรงนี้เราต้องไปกับพร้อมกับเขา ความรู้คู่ทุนทุนคู่พัฒนานะครับก็เหมือนเช่นโครงการนี้ฮะจะเป็น Enhancing Thailand Tourism เนี่ยเราก็มองว่าเป็นหนึ่งใน tools ที่ผลักดันในเรื่องของท่องเที่ยว และก็เติมเรื่องเทคโนโลยีเข้าไป ธนาคารก็มา support ในเรื่องของแบบการเงินต่างๆด้วยนะครับธนาคารเราก็พยายามที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้ เพราะนั้นเทคโนโลยีกับ SME ต้องไปด้วยกัน แยกจากกันไม่ได้นะครับ